วันนี้เนี่ยกระแสในโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย มีการตำหนิกรณีที่ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน กับนายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อีกคนหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเราก็เคยเห็นแล้วว่า มีคลิปส่งต่อๆกันมาว่านาย สุริยะประกาศบอกว่าหลังเลือกตั้งจะไม่มีการรับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายพอมีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายสุริยะก็กลับคำมาร่วมรัฐบาลตั้งแต่แรกเริ่ม ที่จริงแล้วเนี่ย ผมกับท่านสมศักดิ์ เทพสุทินกับท่านสุริยะเนี่ย ผมให้ความเคารพนับถือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แม้กระทั่งการร่วมรัฐบาล ผมเองมาทำงานในรัฐบาลด้วย ก็ให้ความเคารพนับถือและก็ชื่นชม ในการทำงาน อย่างต่อเนื่อง แต่พอเห็นสองท่านไม่ว่าท่านสมศักดิ์ท่านสุริยะ ย้ายคอกย้ายค่าย ที่ไปอ้างจะไปอยู่ในคอกประชาธิปไตย แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งไม่คิดเลยเหรอว่าที่ผ่านมาเนี่ย4 ปี ทั้งสองท่าน ก็ร่วมรัฐบาลก็ร่วมบริหารประเทศชาติด้วย ถ้ารัฐบาลจะบริหารผิดพลาด สองท่านก็ต้องรับผิดชอบด้วย ไม่ว่าท่านสมศักดิ์ท่านสุริยะก็ต้องรับผิดชอบด้วย ท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เลย แต่พอไปอยู่ ซีก คอกของนายโทนี่คอกของนายทักษิณแล้ว ตาลปัตรเลยครับพี่น้องครับ เปลี่ยนเป็นอื่น หน้ามือเป็นหลังมือกับ ความเห็น แค่ข้ามชั่วโมงข้ามวันข้ามคืน ซึ่งมันเหลือเชื่อจริงๆครับ แสดงว่า4 ปีที่ผ่านมาที่ท่านเป็นรัฐมนตรีกันทั้งสองท่านเนี่ย ท่านไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ช่วยกันคิดทำอะไรให้บ้านให้เมืองเลยเหรอครับท่านถึงกล่าวหาว่า รัฐบาล มีปัญหา เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องนู้นเรื่องนี้ บริหารบ้านเมือง ล้มเหลว ท่านก็รู้อยู่ว่าปัญหา ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลชุดนี้ทำได้จนทั่วโลกให้การยอมรับไม่ว่าจะเป็นหาเรื่องวิกฤตโควิดไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าเรื่องการท่องเที่ยว ทุกอย่างทำได้อย่างดี กระทรวงยุติธรรมหรือกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอนโยบายอะไรมาเข้าครม.มา นายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบและให้ไปดำเนินตามโครงการที่เสนอมา ส่วนใหญ่แล้ว ร้อยละ 99.99 ครับผ่านเกือบทุกโครงการครับ ดังนั้นเนี่ย การ ใช้วาทะเพียงเพื่อย้ายคอกย้ายค่ายและมาโจมตีรัฐบาลและมาโจมตีนายก บริหารบ้านเมืองเศรษฐกิจล้มเหลวนี่ผมถือว่า ท่าน ใช้ความคิดที่ ไม่เอาความจริงมาพูดเพียงแค่เอาวาทะที่จะบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีมากกว่า นี่ผมพูดด้วยความเคารพนะครับว่า ถ้าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนรับไม่ได้ อย่าเพียงแค่การเปลี่ยนคอกเปลี่ยนค่ายแล้วจะโจมตีบ้านหลังเดิมโจมตีรัฐบาลเดิมที่เคยอาศัยอยู่อย่างนี้เนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนรับไม่ได้ครับก็คิดว่าที่ผมพูดมานี้เพียงเพื่อเตือนสติทั้งสองท่านว่า อย่าได้ใช้พฤติกรรมอย่างนี้เลยครับการเมืองมันยิ่งน้ำเน่าลงไปทุกวันถ้าเห็นนักการเมือง ที่ แสดงตัวเป็นงูเห่าหรืออนาคอนด้าเปลี่ยนค่ายแล้วก็จะโจมตีฝ่ายเดิมนี้ผมถือว่าพี่น้องประชาชนเขาจะไม่ให้อภัยครับ